ต้องลากเร็วเลยเหรอไอ้เบสกระเดีย ต้องลากเร็วเลยเหรอ อุ้ยโดน อุ้ยโดน โดนครับทุกคน กระสูบใหญ่เลย ดอกติดเขี้ยวเดียวด้วยว่ะ เอาไงดีป่ะ โอ้ กระโดดมั่วหมด โอ้ กระโดดมั่วหมด กระดีจีน จะหลุดละ